อย่าไปหมกมุ่นกับเรื่องตัวเลขมากเกินไปนะครับ ฝึกไม่เป็นหุ่นไม่เปลี่ยนนะครับคุณอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมว่าฝึกไม่เป็นหุ่นไม่เปลี่ยนนะครับกินดีแทบตายนะครับนับสารอาหารดีแทบตายนะครับโภชนาการ macronutrient ดีแทบตายนะครับแต่ถ้าระบบการฝึกคุณนะครับ ก็คือห่วยผมบอกเลยว่าฝึกยังไง คุณกินดีแทบตายคุณก็ไม่เปลี่ยนผมบอกเลยทุกอย่างนะครับมันอยู่ที่ระบบการฝึกนะครับและคุณภาพในการฝึกนะครับเอาละครับเราก็คือมาคุยกันนะครับว่าก็คือ จะต้องนับค่าที่ดง TDE มันเป็นก็คือเป็นเกณฑ์วัดตรงกลางนะครับแล้วก็ทีนี้ก็คือเราอยากจะสร้างกล้าม เราก็ต้องกินให้มากกว่าค่า TDE ในค่า surplus ใช่ไหมเราอยากจะลดไขมันนะครับเราก็ต้องกินให้น้อยกว่าค่า TDE นะครับในค่า deficit ใช่ครับมันเป็นแค่เกณฑ์วัดเฉยๆนะครับแต่ผมจะบอกให้ว่า รูปร่างนะครับจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนวัดกันที่ระบบการฝึกวัดกันที่การฝึกเลยนะครับเช่นก็คืออย่างเช่นก็คือผมจะบอกว่าก็คือคนคุณ ผอมลงพุงเหมือนกันนะครับเป็น skinny fat เหมือนกันนะครับ อีกคนนึงก็คือเอาแต่ cardio นะครับ เช้า cardio เย็น cardio นะครับกับอีกคนนึงนะครับก็คือ ตั้งใจเลยนะครับ สร้างมวลกล้ามเนื้อนะครับ3 เดือนนี่จริงจังนะครับอาจจะมี cardio นะครับก็คือเป็นสัปดาห์ละ2 ครั้งก็ได้อะไรก็ได้นะครับตามที่เขาว่างแต่เขา เอาเวลาไปโฟกัสกับการสร้างกล้ามเนื้อแบบจริงจังนะครับอย่างอีกคนนึงครับก็คือตะบี้ตะบันเช้ามันตื่นตี 5ไป cardio ไปวิ่งที่สวนเย็นก็ซัดแม่ง cardio อีก ใครจะหุ่นดีกว่ากันนะครับ มันก็ต้องคนที่สร้างกล้ามมันก็ต้องคนที่สร้างกล้ามอยู่แล้ว กินก็คือผมจะบอกให้ต่อให้คนที่ว่า cardio นะครับเขากินก็คือสารอาหารดีมากกับคนที่ว่าบอกว่าเขากินไม่ได้ดีมากมายแต่เขารู้ว่าอะไรเหี้ยๆก็อย่าไปแดกมันเช่นน้ำตาลแบบนี้ของมันของทอดเขาก็ไม่ได้แดกแค่นั้นกินเหมือนกันกินไก่กินไข่กินปลานะครับแต่ไม่ได้แดกของเหี้ยๆก็กินตามมีตามเกิดนะครับกับอีกคนนึงนับสารอาหารดีมากเป๊ะมากชัวร์มากอาหารคุณภาพอาหารดีมากแต่เอาแต่ cardio อย่างเดียวนะครับกับอีกคนสร้างมวลกล้ามเนื้อนะครับใครจะหุ่นดีกว่ากันแค่นี้ทุกอย่างมันวัดกันที่ ระบบการฝึกนะครับผมบอกเลยก็คืออย่าไปกินนะครับง่ายๆอย่าไปกินอะไรที่มันแย่ๆของแย่ๆเหี้ยๆอย่าไปแดกมันแค่นั้นนะครับวัดกันที่การฝึกฝึกต้องมีคุณภาพนะครับรูปร่างมันจะเปลี่ยนนะครับดึงข้อไม่ขึ้นแบบนี้กับอีกคนดึงข้อขึ้นน่ะ ใครจะหุ่นดีกว่ากันใครจะมีกล้ามหลังสวยกว่ากันก็ต้องคนที่ดึงข้อขึ้นไง นี่คือคำตอบง่ายๆนะครับ อย่าไปติดกับดักอะไรกับตัวลงตัวเลขมาก ไขมันไม่ได้เยอะมากมายเหมือนคนอ้วนนะฟังนะครับ ถ้าไขมันไม่ได้เยอะมากมายเหมือนคนอ้วนให้คุณมาเน้นที่ระบบการฝึกนะครับ นอกจากที่ว่าคุณมีเปอร์เซ็นต์ body fat คืออ้วนยิง 30% นะอย่างนั้นนะคุณจะต้องกินในค่า deficit นะครับ คุณจะต้องหาค่าพลังงาน จะต้องตัดแป้งอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าคุณไขมันไม่ได้เยอะมากมายนะครับ เป็นคุณผอมลงพุงนะครับ คุณแบบบวมๆนิดๆอะไรแบบนั้นนะ ให้มาเน้นที่การฝึกไม่ต้องไปเครียดมากมาย ผมบอกเลยว่าฝึกไม่เป็นหุ่นไม่เปลี่ยน ก็คือนี่ครับนายไข่จ้องนะครับ ก็คือ
หลังชั้นแนวหน้าได้อย่างแน่นอนซึ่งแคมเบล
คนที่อ้วนมากๆนะ body fat 30% นะเขาจะติดนิสัยก็คือชอบหาอะไรกระแทกปากตลอด
เริ่มฉายแววด้วยครั้งแรกเมื่อผู้จัดการทีมชุดเยาวชนของท็อตแนมฮอสเปอร์
ก็คือว่างไม่ได้เดี๋ยวแดกเดี๋ยวแดกเดี๋ยวแดกนะครับ
ได้ยื่นข้อเสนอให้เขาเป็นกัปตัน
ซึ่งการนับแคลอรี่นะครับ มันเป็นตัวการก็คือยับยั้งให้เขานะครับลดพฤติกรรมการกิน เพื่อไม่ให้อินซูลินมันออกมากระตุ้นตลอดเวลาไง ก็คือโอกาสที่ร่างกายจะดึงสายไขมันออกไปใช้เป็นพลังงานได้ มันยังมีโอกาสกว่าคนที่ว่าเดี๋ยวมั่มแดก 2-3 ชั่วโมงแดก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 ตลอดวันนั้นนะแล้วร่างกายมันจะเปิดโอกาสให้คุณเอาไขมันเอาพลังงานไปใช้ตอนไหนแล้วมันไม่ได้เปิดโอกาสไง ก็คือฟังนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อ้วนมากมายเนี่ยครับมันน้องเขานี่ครับตอนนี้ให้มาเน้นที่ระบบการฝึกหุ่นมันจะเปลี่ยนอย่าไปซีเรียสค่า TDEE เลย คุณเคยเห็นไหมครับ คนบางคนนะครับ กินสารอาหารดีมาก โพสสารอาหารดีมากนะครับ แต่ฝึกในยิมมา5 ปีรูปร่างเขาไม่เปลี่ยนรู้ไหมเขาฝึกไม่เป็นแค่นั้นแหละ ถ้าฝึกเป็นคุณเขาเปลี่ยนนานแล้วครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เกิดมาเพื่อโม้นะครับนายไข่จ้องนะครับ ก็อดีตเคยเป็นคางคกปัจจุบันเป็นจิ้งเหลนนะครับหุ่นคางคกทรงเบาหวานแดกนะครับ ก็คือ ทำไมมึงเป็นคางคก เพราะว่ามึงยาจกนะครับ มึงก็เลยเป็นคางคกนะครับ ถ้ามึงอยากเป็นจิ้งเหลนนะครับ มึงก็ไม่ยาจกนะครับ